เอาใจพี่ๆหลายท่านที่ชอบอีซูและอยากได้4ประตูมันมาในจังหวะพอดิบพอดีเครดิตดีฟรีดาวน์ตามมันมาดูเลยครับ มาเจอกับคันนี้ครับ Isuzu D-Max 1.9 ตัว LDA รถปี 21 ไมล์ 70,000 โล โอ้โห เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานสำหรับกระบะ4ประตู ตัวสูงคันแรกมากๆ ตัวนี้เนี่ยมากับสีขาวมุกครับ ถ้าเกิดอย่างปกติเนี่ยมันก็จะเป็นแบบขาวธรรมดามันก็เยอะ แต่คันนี้คือได้มาเป็นแบบสีขาวมุกและไม่ได้มีการบวกเงินเพิ่มแต่สังเกตเห็นอะไรไหมครับ กระจังหน้าคือมันจะเป็นโฉมใหม่และคือเรียกว่าเป็นตัวกระจังหน้าแบบ minor change แต่ในเกรดแบบ LDA เนี่ยไฟเนี่ยก็จะได้มาเป็นแบบตัวท็อปและ Projector Daylight LED แต่เสียงเดียวตัดหมอกนะครับยังเป็นหลอดแบบธรรมดาอยู่แค่นี้แหละแต่จริงๆเราก็ไปปรับเปลี่ยนได้หลอดละไม่กี่ร้อยหลอดสีขาวหลอด LED นะคราวนี้ด่านพามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ รถเนี่ยเรารับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักเกิดอุบัติเหตุหรือว่าพลิกคว่ำตัดต่อผิดกฎหมายแน่นอนนะฮะรับประกันโครงสร้างรับประกันหลังการขายแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ย จะเป็นในรหัส RZ4E ตัวนี้ก็150แรงม้าแต่คันนี้คือมันจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับก็สำหรับใครที่อาจจะไม่ชอบเป็นในลักษณะแบบเกียร์ออโต้ลองมาขับตัวนี้ดูก่อนรถใช้ดีครับประหยัดน้ำมันแล้วก็ขับนิ่งขับเงียบได้ในทุกโอกาสในการใช้ส่วนพวกพงเพจอะไรเงี้ยเดิมหมดนะครับอีซูเนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวเพจเนี่ยใครอ่านได้เนี่ยโหถือว่าเป็นอะไรที่แบบนับถือเลยนะเพราะว่าตรงเนี้ยคือมันจะมีการบอกตัวย่อทุกอย่างหมดโรงงานที่ผลิตนู่นนั่นนี่บอกหมดทุกอย่างเลยคราวนี้เนี่ยตัวนี้ก่อนที่เราจะส่งมอบก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อระบบเบรกระบบไฟจัดการให้หมดทุกอย่างนะครับเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมาดูตัวจริงเนี่ยอันรับประกันได้เลยว่ามันสวยไม่แพ้ออกมือหนึ่งเลยนะแต่คราวนี้ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบในเรื่องตัวเรทราคาเนี่ยมันจะได้ในสิ่งที่ประหยัดไปกว่ารถมือหนึ่งอันนี้แน่นอนนะครับตรงนี้คือโครงสร้างด้านหน้า ของรถกระบะตัวนี้ เดี๋ยวพามาดูด้านข้างกันบ้างด้านข้างเนี่ยรายละเอียดตัวสีเนี่ยสีเดิมสวยเสมอกันจะรดทั่วทั้งคันคือปกติรถยนต์มือสองเนี่ยมันอาจจะมีการโดนเศษสะเก็ดหินนู่นนั่นนี่นิดๆหน่อยๆแต่ตัวนี้คือไม่มีเลยแต่ยังไงแล้วแต่ครับถึงจะมีหรือไม่มีเราก็ต้องมีการล้างขัดสีเคลือบผิวตัวรถให้ก่อนอยู่แล้วสำหรับตัวล้อเนี่ย อันนี้จะเป็นในเกรด LDA จะใส่มาให้เป็นลายนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับเพราะว่าส่วนมากเขาจะนิยมเอาไปเปลี่ยนเป็นใส่ล้อของตัว V-Cross ส่วนตัวยางเนี่ยจะเป็นยาง กู๊ดไลท์ตัวนี้ก็จะเป็นยางใหม่ 4 เส้นเลยนะ อันนี้ก็จะได้มาเป็นแม็กขอบ 17 แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างครับ เป็นหลอดแบบ LED ฟิล์มเป็นตัวเบอร์ชาเขียวอันนี้ติดมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะมีพวกคิ้วกันศาสตร์ตรงรุ่นติดมาตั้งแต่มือหนึ่งแล้ว ส่วนมือเปิดกับตัวเบ้ารองมือเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียม คราวนี้เดี๋ยวพามาดูด้านในในตำแหน่งตอนหน้าฝั่งนี้นิดนึง ตัวรอยตะเข็บด้านข้างเนี่ย เม็ดอาร์คกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจน แล้วก็ไม่มีเม็ดใดบิดเบี้ยวผิดรูปผิดเพี้ยนมาจากตัวเม็ดอื่น สีขาวมุกเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตอะมันจะไม่ได้ออกขาวแบบขาววิ้งวิ้งนะ แต่มันจะออกแบบขาวแบบเหลือบเหลือบเหลืองนิดนึงนะฮะ แล้วก็มันจะเป็นพวกประกายมุกอะไรแบบนี้โหสวยมาก ก็เพราะว่าส่วนใหญ่อย่างตัวรถเนี่ย ถ้าเกิดอย่างสีขาวเนี่ย มันก็จะเป็นที่นิยมขาวมุกอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ ส่วนในตำแหน่งตอนที่2เนี่ยในการขึ้นลงเนี่ยก็จะมีมือจับเสาบีมาให้ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวเบาะในตำแหน่งตอนหลังเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นเหมือนตัวรถกระบะรุ่นอื่นทั่วไป กว้างนะ นั่งสบายนะ เป็นในสไตล์ของตัวอีซูอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่อันชอบสำหรับการขายรถรุ่นนี้นะคือมันง่ายราคาถูกนะฮะ แล้วก็ในเรื่องตัวการ maintenance เนี่ย คือบางคนนะอาจจะซื้อรถแล้วก็มองในมุมอนาคตด้วยก็มี ถ้าเกิดอย่างในอนาคตเราใช้ไปเนี่ย ถึงระยะในการ service หรืออาจจะออกเดินทางระยะไกล ก่อนที่จะออกเดินทางมันจะมีการ service อยู่ชุดหนึ่ง ตรงนี้คือมันไม่ได้แพงหรือว่า ไม่ได้เกินกำลังทรัพย์ของเรามากเกินไป ส่วนด้านหลังเนี่ย LDA อันนี้ก็ดี เพราะว่าไฟเนี่ยมันจะได้มาเป็นแบบตัวท็อป ไม่ต้องไปแปลง ไม่ต้องไปเปลี่ยน ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติม มือเปิดเป็นแบบโครเมียม มีตัวกล้องมองหลังมาให้ แล้วก็สำหรับกันชนท้ายตัวนี้ไม่ได้มีการถอดออกนะครับ เป็นกันชนท้ายเดิมๆมาจากโรงงานเหมือนกันสำหรับอย่าง4ประตูเนี่ย ส่วนมากคนก็จะมองเป็นในแบบแบรนด์หลักเนี่ยเยอะ คราวนี้ถ้าเกิดอย่างในเรื่องตัวการซื้อเนี่ยมันเป็นรถกระบะ4ประตูคันแรก เราอาจจะตัดสินใจในการเลือกซื้อแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราเน้นเลยว่ามาเป็นตัวแบบแบรนด์หลัก อันนี้หลายอย่างเป็นข้อดีมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวดอกเบี้ยของรถปีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวการ maintenance ของรถแบรนด์หลัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวราคายอดจัดของตัวรถกระบะแบรนด์หลัก อันนี้ได้หลายข้อดีโคตรเยอะ แต่เดี๋ยวต่อไปอ่านพาเข้าดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับตัวคอนโซลหน้าเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นในสไตล์ตัวใหม่หมดแล้ว ก็คือจะคุมในโทนสีดำด้านหมดนะครับ สวยนะ สวยกว่าโฉมของตัว All New Blue Power ตัวแรกนะครับ ส่วนใหญ่รถปีใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตเห็นกันดีก็จะไม่ค่อยมีการทำมาเป็นแบบสี two-tone กันแล้วนะครับ อันนี้มีเก๊ะเก็บของมาให้ 2 ชั้นฮะ ด้านบนตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นตัวใส่ของทั่วไป แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเก๊ะไว้สำหรับพวก book service หนังสือคู่มืออะไรเงี้ยมีมาตั้งแต่ตอนแรกหมดแล้ว แล้วก็ด้านบนตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของจิปาถะพวกเหรียญบัตรเครดิตบัตรเข้าหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็ใส่ในตำแหน่งตรงนี้ได้ แล้วก็สำหรับจอ touch screen ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูไอ้นี่ก่อนเลย กล้องถอยหลัง นี่นะฮะ มันก็จะมีตัวเส้น guideline มาให้เรา ถามว่าทำไมถึงมัว อันนี้มันไม่ได้มัวนะครับ แต่ฟิล์มตัวกันรอยเนี่ยมันยังไม่ได้ลอก แต่ถ้าเกิดอย่างตรงนี้อ่ะไม่อยากลอกนะ เพราะว่าอย่างในลูกค้ามาซื้อหรือมาจัดยังไงเดี๋ยวลูกค้ามาลอกเองดีกว่านะครับ แล้วก็จะมีตัว Apple CarPlay กับ Android Auto ส่วนตัวระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบ manual นะครับ ปรับร้อนปรับเย็นอุณหภูมิอะไรเนี่ยได้หมด แล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag คราวนี้ถ้าเกิดอย่างพวกโฉมใหม่ตั้งแต่พลิกโลกขึ้นมาเนี่ย ก็จะมี shift lock เกียร์มาให้แล้ว ถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะ เพราะว่าอย่างในกรณีเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ย คือมันต้องดันมาทางในตำแหน่งเกียร์หนึ่ง บางทีอาจจะไปพลาดอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็คือช่วยในเรื่องตัวการเผลอเลอได้เยอะมากสำหรับพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multi ซ้ายมือนี่ก็มัลติมีเดียหมด แล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า แต่ LDA เนี่ยตัวพับมองข้างจะไม่มี มันจะเป็นแค่ปรับเลนกระจกด้านในที่เป็นแบบไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีมือจับเสา A มาให้ ไฟอ่านแผนที่ก็จะเป็นหลอดสีเหลืองแบบธรรมดา ที่บังแดดมีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับ แต่ตัวไฟออโต้เนี่ยไม่มี ก็คือจะเป็นกระจกแต่งหน้าแบบธรรมดานะครับ ส่วนเลขไมล์เนี่ย 75,663 กิโลเมตร มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำ แต่ถ้าเกิดอย่างบางคันอาจจะเป็นเบาะนงเบาะหนังอะไรเงี้ย คือมันต้องเป็นในเกรดที่เป็นพวกแบบตัว Z หรือ ZP หรือตัว M ขึ้นไป ถึงจะได้มาเป็นในเกรดเบาะหนัง แต่เนี่ยถ้าเกิดเราดูกันแบบโดยรวมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายตัวท็อป กล้องมองหลังมีจอ touch screen มี navigator ไม่มีไม่เป็นไร เพราะว่าเราเล่นจาก Apple CarPlay กับตัว Android Auto ได้ และรถปี 21 ไมล์เพียงแค่ 70,000 อันว่าแบบนี้คือคุ้มค่าต่อการเสียเงินในการซื้อรถกระบะคันนี้มากๆ เดี๋ยวต่อไปเราไปสู่หน้ารถและก็บอกราคาสับกันอีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะก็เป็นรถกระบะที่ขออนุญาตนำเสนอเลยนะครับ แล้วก็เน้นเป็นอย่างมากว่าได้มาแค่คันเดียว ถ้าเกิดใครที่กำลังรับชมอยู่คุณลูกค้าครับ คุณผู้ชมฮะตัวเนี้ยยังไงลองมาพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้ และเดี๋ยวเพิ่มเติมในเรื่องตัวเอกสารยังไง เดี๋ยวเราชี้แจงให้กับคุณลูกค้า คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกทีหนึ่งวันนี้อันขอนำเสนอตัวนี้ในราคาเพียงแค่ 599,000 ถ้าเกิดส่ง 6 ปี 72 งวดแบบไม่ดาวนะ อยู่เดือนละประมาณ10,000เดียวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอย่างเป็นพนักงานบริษัท หรือว่าข้าราชการรัฐวิสาหกิจ อาชีพแบบชัดเจนไปเลยนะ วันเดียวออกรถได้ทันทีนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้าน มีบริการจัดส่งตัวรถให้ฟรีทั่วประเทศ ถ้าเกิดดูอยู่และสนใจคันนี้ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจิ้มลิงก์โปรไฟล์ติดต่อเราได้เลย และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ